จึงไม่ต้องมีการกักตัว 14 วันนะฮะทำไมจึงมาในประเทศเราได้และมาจากสหรัฐด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับบิ๊กแดงผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ก็ชี้แจงเรื่องนี้นะครับว่า ท่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้เคยร้องขออะไรไม่ได้เคยร้องขอยกเว้นอะไรนะครับเป็นไปตามข้อกำหนดนะกลุ่มคนที่ยกเว้น 11 กลุ่มอยู่แล้วนะครับคณะของผบ.ทบ.สหรัฐอยู่ในกลุ่มที่2นะครับ
การเยือนของผู้บัญชาการทหารบกสหรัฐในครั้งนี้นั้น มาเพียงแค่วันเดียวนะครับคือวันที่ 9 คือวันพรุ่งนี้แล้วก็กลับในวันที่ 10 นะครับ มาเพื่อลงนามในการแถลงการวิสัยทัศน์ร่วมระหว่างกองทัพบกไทยกับกองทัพบกสหรัฐ ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผูกพันกันมานะครับตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วผู้บัญชาการบกสหรัฐอเมริกานั้น ไม่เคยปฏิเสธที่จะไม่ปฏิบัติตามระเบียบใดๆทั้งสิ้นหรือกฎใดๆทั้งสิ้น